สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะพบกับครูส้มเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามีข้อตกลงร่วมกันเช่นเคยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเรียน ข้อสองหากมีข้อซักถามนะคะ ให้พิมพ์แชทสอบถามได้เลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ ผู้ปกครองนะคะปล่อยให้นักเรียนเรียนด้วยตนเองนะคะ แต่ให้ความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น และจัดบรรยากาศให้เหมาะแก่การเรียนการสอนค่ะ อ่าสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูจะพามารู้จักวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ อยู่สองวันคือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ เรามารู้จักวันอาสาฬหบูชาก่อนนะคะอ่าวันอาสาฬหบูชาเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด เป็นวันพระสงฆ์เหตุการณ์ที่พระรัตนตรัยครบองค์สามวันที่เกิดพระสงฆ์รูปแรกของเรานะคะ นามว่าพระอัญญาโกณฑัญญะนั่นเองค่ะ เข้าพรรษานะคะเด็กๆคะเป็นวันที่พระภิกษุจะพักประจำอยู่ในวัดที่ใดที่หนึ่งนะคะ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นตลอดระยะเวลาสามเดือนในฤดูฝน หรือที่เราเรียกว่าการจำพรรษานั่นเองค่ะอ่าเพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้นนะคะ คุณครูมีการ์ตูนสั้นๆนะคะ เอามาฝากเด็กๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
อาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของทุกปี ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก และด้วยการที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถแสดง เปิดเผย ทำให้แจ้งแก่ชาวโลก ซึ่งพระธรรมที่ทรงตรัสรู้ได้ จึงถือได้ว่าพระองค์ได้ทรงกลายเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ วันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดช่วงฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น ในปีนี้วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา
ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่ฟังวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาไปแล้วนะคะ ครูจะมีวิธีการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาฝากค่ะ อ่าข้อที่หนึ่งนะคะ ละเว้นอบายมุขตั้งใจทำความดี ละเว้นจากความชั่ว อ่าข้อสองนะคะ ตื่นเช้ามาตักบาตรทำบุญนะคะ ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้ที่มีพระคุณต่อเราค่ะ ข้อที่สามนะคะ ฟังพระธรรมเทศนานะคะ ข้อที่สี่นะคะ ถ้าไม่ติด โควิดนะคะ เราควรจะได้ไปเวียนเทียนกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ปีนี้นะคะ เวียนเทียนออนไลน์ก็ได้ค่ะ อ่า ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ บูชาพระรัตนตรัยนะคะ อ่า ไหนใครเข้าใจแล้วบ้างยกมือขึ้น เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูส้มแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ